สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะครูแอนจะพาเด็กๆนะคะ ไปท่องพยัญชนะภาษาอังกฤษของเรานะคะอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปท่องพยัญชนะภาษาอังกฤษกันค่ะ A ant มด B bird นก C cat แมว D dog สุนัข E egg ไข่ F fish ปลา G giraffe H horse ม้า I ice cream J jug เหยือก K kite ว่าว L lion สิงโต M monkey ลิง N nest รังนก O ox วัว P pig หมู Q queen พระราชินี R rabbit กระต่าย S snake งู T tiger เสือ U umbrella ร่ม V van รถตู้ W whale ปลาวาฬ X X-ray Y yo-yo ลูกดิ่ง Z zebra ม้าลาย อ่าเด็กๆ คะ เราก็ไปท่องพยัญชนะภาษาอังกฤษกันเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันซิคะว่าวันนี้ครูหยิมเขาจะมาสอนอะไรนะคะอ่าเด็กๆพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ ไปดูซิว่าวันนี้คุณครูจะเล่าเรื่องอะไรให้เด็กๆฟังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องลูกลิงไม่ยอมนอน ลูกลิงนอนกลิ้งทิ้งตัว ฟ้ามืดสลัวยังดูทีวี แม่เตือนก็ไม่ยอมฟัง มืดตื้อก็ยังนั่งอยู่กับที่ ขอดูอีกหน่อยนะแม่ สนุกแท้แท้การ์ตูนเรื่องนี้ ลูกลิงไม่ฟังแม่ปิดทีวี ลูกลิงงอนเง้าหน้าง้ำ หงุดหงิดหน้าคว่ำเข้านอนทันที ตื่นเช้างงงงมึนมึน ลืมตาไม่ขึ้น หลงนั่นลืมนี่ ทั้งวันนั่งหาววอดวอด ง่วงง่วงตลอดเรี่ยวแรงไม่มี เพื่อนเพื่อนชวนเล่นตั้งเต ลูกลิงหน้าเบ้แล้วหาวสามที เพื่อนเพื่อนโดดยางเหยงเหยง ลูกลิงนั่งเซ็งหาวอีกสามที คุณครูต้องพาไปนอน ลูกลิงคออ่อนคอพับหลับฟี ไม่ได้โดดวิ่งกลิ้งไต่ ไม่ได้ปีนป่ายกับเพื่อนวันนี้ เสียดายไม่เอาแล้วล่ะ คืนนี้ลิงจะไม่ดูทีวี
อ่าเด็กๆคะเราก็ไปฟังนิทานกันจบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเรามาทำใบงานของวันนี้กันนะคะ ใบงานของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆติดปะรูปภาพเลยนะคะ เอากระดาษติดปะลงไปเลยนะคะ อ่าค่อยๆติดแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งรูปส่งงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ